ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมยังไม่ไปไหนคุณผู้ชม ตื่นเต้นมากเจอสมุนไพรชนิดใหม่นะครับ แล้วยังเป็นผลไม้ป่าที่หลายๆคนหลงลืมไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเห็นพวงตรงเตงนะครับ สีเหลืองอยู่ข้างทางสวยงามมากจริงๆนะครับ ก็เลยต้องแวะดูแล้วก็ค้นหาข้อมูลนะครับผมนั่งค้นหาข้อมูลประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีคุณผู้ชมได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ไม่คิดว่าทางนครพนมจะมีเหมือนกันนะครับ ปกติเขาจะอยู่ทางภาคใต้ แต่ป่าตรงนี้เป็นป่าดิบชื้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าผลไม้ป่าสมุนไพรของเราคือลูกอะไร ไปดูกันเลยครับ ผมจอดรถไว้ตรงนั้นนะครับ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมลูกเหลืองๆนะครับ ทำยังไงถึงจะได้ เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าไปนะครับคุณผู้ชม ผลไม้ของเราวันนี้ก็คือกล้วยมูซังนะครับ หรือว่ากล้วยมูสังคุณผู้ชม นี่นะครับ เป็นเถาไม้เลื้อยยาวขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องเอาเมล็ดเขากลับให้ได้ อันนี้คือเถาของเขานะคุณผู้ชมนะ แต่ตัวนี้ตายแล้ว เสียดายมากเลยมันอยู่ข้างทางนะครับเขาทำถนนใหม่คุณผู้ชม แต่ยังดีที่มีเถาอื่นที่ยังรอดนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ สวยจริงๆกินได้แถมอร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามปีนขึ้นไปเอาให้ได้นะ จะพยายามเอาให้ได้ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆนะครับ อยากเอาไปขยายพันธุ์ไว้นะครับ ไปปลูกไว้ เพราะว่าปัจจุบันทางภาคใต้นะครับ นิยมเอาไปปลูกเป็นซุ้มไม้นะครับ เถาไม้เลื้อย ปลูกสวยงามนะครับ ประดับไว้ แล้วก็ปลูกไว้กินลูกของเขาด้วย ถือว่าเป็นผลไม้โบราณตัวหนึ่งนะครับ ที่ควรค่ามากๆเลยในการอนุรักษ์ไว้นะครับ คุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวผมค่อยปีนนะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณกันก่อนนะครับ ว่าสรรพคุณเขามีอะไรบ้างนะครับ สามารถเอาไปทำเป็นยาอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็กินเป็นผลไม้ได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ชื่อเรียกนะครับต่างๆนะครับ คุณผู้ชมมาดูชื่อเรียกก่อนนะครับ บางพื้นที่ก็เรียกว่ากล้วยมูซังนะครับ หรือว่ากล้วยมูสัง กล้วยมดสัง กล้วยมุดสัง ย่านนมควาย กล้วยหมูสังนะครับ เรียกได้หลายชื่อมากๆเลยนะครับ จัดเป็นเถาไม้เลื้อยแข็งขนาดใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนะ แต่เป็นเถาไม้เลื้อยขนาดใหญ่เลยนะครับ สรรพคุณของเขาคุณผู้ชมใบและรากนำมาต้มน้ำดื่ม เป็นยาบำบัดอาการปวดท้องนะครับ ใบและรากนะ แล้วชาวมาลายูนะครับ ใช้ใบกล้วยมูสัง เอามาต้มกับข้าวกินเป็นยาบรรเทาอาการแก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ อ่ะโอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูนะครับ กินได้นะครับ คุณผู้ชมกินได้รสชาติอร่อยด้วยนะครับ ขอปีนขึ้นไปก่อน คุณผู้ชม <laughs> ผมปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ เมื่อกี้ได้มาแล้วครับ นี่นะครับ สวยงามมาก เกิดมาไม่เคยเห็นนะครับ ครั้งแรกเลย เดี๋ยวจะส่งให้พี่ติ๊กดูนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ เถาเขาก็เลื้อยขึ้นไปข้างบน เอาไว้ปีหน้าเดี๋ยวเราก็มาดูอีกนะครับ พยายามมองหาดูแล้วยังไม่เจอนะครับ เจออยู่พวงเดียว ดีใจมาก นี่นะครับ กล้วยมูซังนะครับ หรือว่ากล้วยมูสังนี่ครับอยู่ตระกูลเดียวกันกับพวกนมควายลูกนมควายนะครับ ตระกูลเดียวกันเลย แต่เขาจะมีรสชาติเหมือนกล้วยนะครับ หอมหวานด้วยนะครับผม หอมหวานมากๆนะครับ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม โอ้โห ดีใจมากเลยนะครับ อันนี้ก็ขอเอาไปเพาะขยายพันธุ์นะครับผม เอาไปปลูกเป็นไม้ซุ้มเลื้อยอยู่บ้านนะครับผม ก็ถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับกล้วยมูสังนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ หรือว่าใครปลูกอยู่ขยายพันธุ์อยู่นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม อยากรู้ราคานะครับว่าซื้อขายกันยังไงนะครับ ปลูกกันยังไงดูแลยังไง เอาไปกินเป็นสมุนไพรอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ